เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะพาทุกคนไปรับเหรียญตาสุด exclusive กันอีกเช่นเคยนะครับผมเหรียญตานี้จะนำไปสู่ของฟรีภายในอนาคตนะครับคุณผู้ชมฮะและ map ที่เราจะไปเก็บกันในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือ Ultimate Driving นะครับลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมพอคุณผู้ชมกดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับจากนั้นก็ให้กดที่อีเวนต์ได้เลยครับกดตรงเอลโดราโดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะกดเข้าไปเลยนะครับผมจากนั้นรอโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมคนไหนที่อยากได้ไอเทมฟรีนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับเหรียญตาอันนี้กันด้วยนะครับผมนะโอเคพอเรากดเข้ามาใน map แล้วนะครับผมจากนั้นให้ทุกคนกด E นะครับผมตัว E นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็กดโซโล่นะครับผมตรงนี้นะครับผมโอเคกดไปแล้วก็รอโหลดสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เอาว่าจากนั้นเราก็จะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะฮะทีนี้ภารกิจของเราเนี่ยคุณผู้ชมเขาให้เราขับรถครับผมแล้วก็เก็บเจ้าก็เขียวแบบนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมก็ขับไปเลยนะครับตามทางไปเรื่อยๆนะครับที่เขาบอกนะครับผมแม่รถผมโคตรเท่เป็นไงเปิดประตูด้วยนะครับผมนะนี่มันจากัวปีสี่สิบหรือเปล่าเนี่ยเออชนชนไปคุณผู้ชมก็ขับตามทางที่เขาบอกไปได้เลยนะครับขับค่อนข้างยากนิดนึงนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ขับแล้วรถคว่ำนะครับก็ให้กดตัว F นะครับมันจะเป็นการรีรถกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคขับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่เก็บครบหมดแล้วเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรมากภารกิจภายในแมปนี้ก็แค่ขับรถแล้วก็เก็บเจ้าวงก็เขียวแบบนี้นะครับ ผมลืมบอกไปครับว่าให้ดูลูกศรสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับผมมันเป็นเหมือน จี พี เอส นำทางให้กับเรานั่นเองนะคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมขับไปแล้วงงทางไงแบบเอ๊ะไปตรงไหนต่อนะครับให้ดูลูกศรสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็ขับไปทางที่มันบอกนั่นแหละครับ ถึงเส้นชัยแล้วครับผมนี่เราก็จะได้รับเหรียญตาสุด exclusive มาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะแม่ที่หนึ่งด้วยเป็นไงล่ะที่หนึ่งเพราะยืนคนเดียวฮ่านะฮะคนอื่นเขาขับกันสามนาทีกว่าครับผมล่อไปห้านาทีเกือบหกนาทีคุณผู้ชม <laughs> มัวแต่ตกน้ำอยู่เว้ยก็เลยนานหน่อยนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมมาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการทำภารกิจเพื่อรับเหรียญตานั่นเองนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย